ช่วยกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้ทางออกปรากฏขึ้นมา อะนั่นไงทุกคนทางออกไว้เจอกันนะครับทุกคน เดี๋ยวนะตัวอะไรวะ ตัวเดียวอ่ะ ไอ้ที่ไหนเนี่ย
อืม
เอ้ย
เอออยู่ที่ไหนกันเนี่ย
สวัสดี
อะไรเนี่ย
นี่คือเกมทดสอบความกล้า
เออเสียงใครอ่ะ
พวกเจ้าจงใช้ความกล้าในการท้าทายที่นี่ดูสิ
คือ
เขาพูดเรื่องอะไรกันเนี่ย
อะไร หมายถึงอะไรอ่ะ
นะแล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
มีใครเล่นตลกอะไรอยู่ปะเนี่ย
หวานจำได้ไหมว่าล่าสุดเราอยู่ที่ไหน
เหมือนจะไปเดินห้างกันหรือเปล่าไม่รู้ว่าจำไม่ได้อ่ะ
เขาก็จำไม่ได้เหมือนกันแฮะว่าแต่คุณจำได้หรือเปล่าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นดิ
จำไม่ได้แล้วครับผมตื่นมาก็มาเจอพวกคุณสองคนนะครับ
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะครับ
ก็บอกว่า
เขาพูดว่าเกมแห่งความกล้าเหรออะไรนะสักอย่างอ่ะ
อะไรนะ เกมพิสูจน์ความกล้าเหรอ
เกมพิสูจน์ความกล้าเหรอ
อืม พิสูจน์ความกล้าอะไรอ่ะไร้สาระเป็นบ้าเลย
แล้วห้องก็มีแค่นี้
นั่นดิเหมือนเราจะโดนขังไว้ด้วยนะ
เหมือนเขาเห็นอะไรที่ประตูด้วยหวานไปดูกันดีกว่า
ก็แค่ประตูไหมอ่ะ
แต่มันมีประตู3อันนะเหมือนกับ
เหมือนมีประตูสามใบ
คนละอันเลยเฮ้ย
อ๋อเหรอ
ใบเลื่อยเนี่ยหวาน
อุ้ยไปได้จริงด้วยอุ้ยถ้าเราเข้าไปแล้วก็ตายอะดิ
เฮ้ย
ใช่
เกมที่หนึ่ง
แล้ว
พวกคุณลองเอามือไปสัมผัสใบมีดดูสิ ถ้าพวกคุณรอดอะนะ
เฮ้ยใครจะไปกล้าเนี่ย
บ้าเหรอ
ใครจะไปกล้าวะ
มันหักตายดิ
โอ้ย
มือขาดแล้วใครจะรับผิดชอบแล้วเนี่ย
แล้วในนี้มันสามารถแงะอะไรมาแบบพังได้ไหมแงะ
เออนั่นดิเออฮึบ
คุณทำอาชีพไปเนี่ยคุณ
โอ้
ฮึบ
แงะอะไรเป็นหรือเปล่าครับ
ฮึบ
เอาผมทำแงอะไรไม่เป็นแล้วครับผมกลัวมากเลยตอนนี้
โอ้ยผมแงะบ่อยมากเลยแงะแบบว่าเงินเมียในกระปุก
ฮะ
เปล่าครับเปล่านะหวาน
โอ้
แกก่อนเลยแกเอาใบมีดก่อนเลย
หวานเลยต้องเป็นเขาละเอาผมแกก็ได้ผมแกอาจจะแบบ
บ้าเหรอถ้ามันดึงหัวเข้าไปแล้วเขาหัวหลุดเข้าไปทำไงอะ
เราต้อง
เอาเศษผ้าไหมมีเศษผ้าเลย
ไม่ มันเป็นเรื่องที่ต้องคิดดีๆนะหวานเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับความเป็นความตายนะเว้ย
ถ้าเราไปแบบสามคนในประตูเดียวไม่ได้เหรอไม่อยากแยกกันเลยอะ
ก็ลองถามมันดูสิถามคนคุมเกมเนี่ย
ฮัลโหลไอ้
ว่าอะไร
คนที่จับพวกฉันมาน่ะ
ไม่ได้จับ เขาเรียกฉุดมา
อะไรวะเนี่ยมันมีกติกาอะไรบ้างหรือเปล่า
ก็บอกให้เอามือไปแตะประตูดู
บ้าจริงหวาน
เอาไงอะ
เอาไงดี
นั่นจะต้องหาคนที่มันต้องแฟร์กันนะหวานคือเราจะต้องยิงฉุบกันเว้ยลาลาไหม
เอาจริงเหรอ
ใช่ลาลาใครแปลกประหลาดเป็นไงใครที่แปลกกว่าคนอื่นก็คือต้องเป็นคนแรก
โอเค
อ่าได้ได้หมด
โอเคคุณได้ใช่ไหมครับเนี่ย
โอเค
ได้ครับได้
หวานโอเคหรือเปล่า
ก็ไม่ค่อยโอเคหรอกแต่ก็เพื่อความแฟร์อะเนาะก็ได้
โอเคแล้วเลิกเป็นแฟนกัน1 วันหวานแล้วเพื่อเอาชีวิตรอดมา
อืม อ้าวเออ
โอเคลาลาใครแปลกประหลาด
เออ
เป็นโอ้อะไรวะ
ปึ๊บ
เออ
เนี่ย
กันสู้ๆเอาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากนะสำหรับการเสียสละครั้งนี้อะไรกัน
โอ้ สู้ๆครับสู้ๆครับ
มันจะระเบิดไหมเนี่ย้
เฮ ย
หาที่หลบเร็ว
คุณถอยมาคุณ
ยา เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้าแล้ว
เอ้า
ใบมีดอะ
ยินดีด้วย
นั่นคือใบมีดชนิดพิเศษที่จะหยุดทำงานเมื่อมีคนไปสัมผัสมันยังไงล่ะ พวกเจ้าเก่งมากที่กล้าสัมผัสมันนะ ชื่นชม ขอชื่นชม
หวานเอามือโดนเอามือโดนไม้พัดแล้วมาเจอเขาที่ห้องถัดไปนะมาเร็ว
ฮะ โอเคยาย
เฮ้ยหวานรอดไหมเนี่ย
เฮ้ย นี่รอดดูดิไม่มีอะไรเลย
อะไรดีวะ
รอดรอดรอดทุก
เออ
อะไรดี
คนเลย
เสียงใครอ่ะ
เออนั่นดิดีดิ
อะไรดี
เอ้ยใครอะ
อ่าฮะ
ทำไมต่ออะ
ใครอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยฮัลโหล
คุณครับ
ครับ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 
ใครอะ
นี่คุณมาอยู่นี่ได้ไงเหรอครับเนี่ย
ไม่รู้ครับ
การระวังนะอย่าไปใกล้เขาอาจจะเป็นคนบ้าก็ได้
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะแต่เขาดูลกลักลกลักอะ
อะไรอะ
แปลกๆอะหวานเขาอาจจะสติไม่ดีนะ
โอ้น่ากลัว
เขามาได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้แล้วห้องนี้มันคือห้องอะไรเนี่ย
ไม่รู้หรือไม่เขาก็คือผู้เล่นก่อนหน้าเราอะไร
แล้ว พวกคุณ
ไม่รู้
ผ่านด่านนั้นแล้วเหรอ
ด่านอะไรเหรอครับ
ด่านอะไรอะ
ก็ไอห้องไอ้นั่นน่ะไอ
เลื่อยเหรอ
ประตูอะไรไม่รู้ว่าประตูนิ้วขาดอะ
อ๋อผ่านมาแล้ว
อืมพวกผมนิ้วไม่ขาดนะครับ
อ๋อ
ผมก็นิ้วไม่ขาดครับ
ฮะ
เอา
ฮะ
อะไรของเขาเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือเกมรัสเซียนรูเล็ตพวกนายจะต้องเอากระสุนใส่ในปืน และพวกนาย5คนนะต้องเอาปืนยิงหัวกันและกัน หัวใครจะเป็นคนกระจุยอ่ะติดตามดูกันละไปละ
เดี๋ยวนะพวกเราห้าคน
อะไรคือ5 คนเรามี4 คนเองนะ
ก็มีสี่คนเองนะ
ใช่ เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
โอ้สวัสดีครับ
เฮ้ย
แกเนี่ยนะเจ้าของเกมฉันจะฆ่าแก
แกเป็นใครอะ
เออไม่
แกเป็นคนจับพวกเรามาใช่ไหม
ไม่ไม่ครับผมไม่ใช่เจ้าของเกมครับผม
แล้วแกเป็นใคร
เป็นแค่คนที่เอาปืนมาให้
เอาปืนมา
คนที่เอาปืนมาให้
นี่ นี่แกตั้งใจจะให้พวกเรายิงหัวกันจริงๆเหรอ
อะไรอะอะไรอะ
ก็
ผมกลัว
ผมมาทำแค่นี้
กลัวกลัวเหมือนกัน
การเขาถามจริงนี่เราต้องยิงกันเหรอ
คงงั้นคงจะเป็นอย่างนั้นนะหวานก็คื
บ้าเขาไม่อยากเล่นน่ะ
อคุณจะเป็นคนบรรจุกระสุนเองใช่ไหมครับ
อ๋อใช่แล้วครับผม
อ๋อเหมือนเขาเป็นคนคุมเกมอ่ะ
โอ๊ยแล้วเราต้องนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
คงไม่มีอะไรหรอกหวานเพราะว่าเลื่อยตาที่แล้วคือไม่เห็นมีอะไรเลย
อาจจะเป็นของปลอมเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม
แล้วเขาจะโกงเราไหมเนี่ย
แล้วต้องนั่งเหรอครับ
นั่งนั่งเลยครับผม
เหมือนจะต้องใช่แหละ
แล้วคุณไม่นั่งเหรอครับ
ผมยืนดีกว่าครับผมไม่ชอบนั่งเท่าไหร่
โอเคค่ะแล้วต้องไงต่ออะ
ทำไงต่อ
ยังไงอะคืออะไรรัสเซียนอะไรกันเล็ดนะ
โอ๊ยไม่อยากเล่นแล้วอะขอกลับได้ไหม
อืม คนแรกต้องนับจากซ้ายไปขวาตามกฎไม่นะหวาน
การนี่
อ่ะ
การนี่แกจะยิงเขาเหรอ
อืมขวา แล้วอะไรนะ
การไม่การไม่การเขาเป็นแฟนแกนะการเราคบกันมาตั้งนานอะ
เออเออใจเย็น
นี่แกจะยิงเขาจริงๆเหรอไม่เอานะการ
หวานเขาไม่มีทางเลือกอ่ะ เฮ้ย
เป็นไงครับ
โอ้
หวานก็ขอโทษ
ไม่คุณรอดเหรอ
ขอโทษ อย่ายิงเขานะอย่ายิงเขาอย่ายิงเขา
เอ้ย
จบเกมนี้ไปการเราได้คุยกันแน่คุณ ฉัน
อย่า
ขอโทษนะ
อย่าเลยอย่ายิงผม
ฉันขอโทษ
ร้อง
ไม่เฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เออ
โอ้ย
โล่งใจไป
ผมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตาคุณแล้วแหละ
ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเราว่าผมว่าเราคุยกันได้เราอาจจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ก็ได้นะไม่เชื่อผมดิ
เออ ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ
ไม่มีอะไรนะ
เออ
ลืมอีกนัดหรือเปล่าหวาน
อาจจะเป็นของไม่เขาอาจจะเป็นของปลอม
เพิ่งสี่เพิ่
ผมไม่ยิงเหรอ
งสี่นัด ไม่
ผมขอโทษนะ
เนี่ยคุณ
เฮ้ย เอาเฮ้ย
อ่ะ
เอ้าไม่มีกระสุนเหรอแปลว่าเป็น
เอ้า
ไม่มีกระสุน
ของปลอมมาดิ
ของปลอมเหรอทดสอบเหรอ
โอ้ยให้ตายเหอะกลัวแทบตาย
เฮ้ยกลัวแทบตาย
ของปลอมใช่ไหมเนี่ยอ่ะ
เฮ้ย
เอา
เออ
เฮ้ย
ครับคุณก็ยิงอีกคนนะครับเอาเลยครับ
ทีก็จบเกมแล้วใช่ไหม
ยิงเลยครับ
เออ
น่าจะจบ
เย้
คุณรู้อะไร
เกมแล้วหวาน
เย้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 
ไหมครับผม
อ๋อโอเคโอเค
คุณรู้อะไรไหมครับผม
เออ
ฮะ
กฎคือห้ามยืนครับผม
เฮ้
เฮ้ย
ย
ไอ้การตายจริงเลยก็
เฮ้ย ตายจริงๆเหรอ
ตะเลือด การเขาตายแล้วเขาตายแล้ว
หวานเห็นแล้วหวาน
เฮ้ยมันไม่ใช่ของปลอมเหมือนดาเมื่อกี้อะดิ
เฮ้ยไปดีกว่าหวาน
ไปด้วยไปด้วย
ไปกันเถอะ
คุณมาแล้วคุณเฮ้ยน่ากลัว
อยากกลับบ้านแล้ว
เร็วไม่อยู่แล้วแม่ง
นี่เราต้องเล่นต่อจริงๆ
มันไม่ใช่แล้วเว้ย
อยากกลับบ้าน
เหรอ
มันไม่ใช่แล้วเว้ย
แล้วอยากกลับบ้านแล้ว
เออ
ที่
โอ๊บ
นี่ที่ไหนเนี่ย
ที่ไหนอะ
ท่อระบายน้ำเหรอ
ที่ไหนครับเนี่ย
เหมือนท่อระบายน้ำเลย
เหมือนจะเป็นท่อระบายน้ำจริงๆเลยนะเนี่ยกลิ่นก็โอ้เหม็นมากเลยอะ
อื้อหือ กลิ่นมันแรงมากเลยอะ
มันคืออะไร
นี่คุณคือผู้เล่นเหรอครับหรือว่าเป็นอะไรกันอะ
กินแรงมาก เออ
ผู้ช่วยหรือเปล่า
ผมก็ผมก็ต้องเป็นผู้เล่นเหมือนกันครับผม
อ๋อ
ก็คือทุกคนเป็นผู้เล่นแล้วหวาน
อืมน่าจะโดนหลอกใช้ละมั้งเขาว่า
เราไปกันดีกว่าครับ
โอเคโอ้ยบรรยากาศไม่ค่อยดีเลยอ่ะ
หวานเขาโอ้โหกลิ่นเหม็นมากอะ
น้ำไหลเนี่ย
โอ้
จะอ้วกแล้วอะ
เอ้ย
มันอันนี้คือเกมต่อไปเหรอ
คนตอนนี้มีประตูครับผม
คุณเปิดดูสิมีอะไรหรือเปล่า
เออ
หวาน
ฮะ
เย้การ
เขารู้ว่าแกไม่เก่งปลากลัว
โอ๊ ยการดูศพด
โห
ิ
โอ้โอ้โอ้
อุ้ย
โอ๊ย เขาไม่ค่อยเก่งด้วยอะด
หวานหวานิไม่ต้องห่วงนะตามเขามาว่าเขาเก่งมาก
โอ้มีคนเคยตายแล้วด้วยอะศพเต็มหมดเลย
โอเค คุณอย่าพูดงั้นด
ใช่คุณตบเต็มไป
อย่าพู
ิ
หมดเลย
ดงั้นสิต้องให้กำลังใจแฟนผมหน่อยแฟนผมกำลังขวัญอ่อน
เออ
หวานตามเข้ามานะ
แล้วใครจะไปก่อน
จะรอดไหมเนี่ย
หวานช้าๆใจเย็นๆต้องหายใจเข้าลึกหายใจ
โอเค
แล้วก็กระโดด
หายใจเข้าแล้วก็กระโดดเหรอ
เออคุณรีบไปก่อนคุณรีบไปก่อน
ค่อยไปทีละคนนะทีละคนนะ
โอเคโอเค
ฮึบ
เออคุณไปก่อนเลยครับผมเดี๋ยวผมตามเป็นคนสุดท้าย
โอเค
อะไรเนี่ยคุณเป็นผู้ชายคุณต้องนำผู้หญิงนี่ครับ
ได้อยู่
เฮ้ย
ได้อยู่
หวานใจเย็นนะหายใจเข้า
โอเค
แล้วก็กระโดดฮึบหวานตามมานะ
โอเค
เออ
ฮึบ
โอ้คุณหัวเขียวไปก่อนเลยครับผม
ฮึบ
ได้ครับได้ครับ
พวกคุณไหวใช่พวกคุณไหวใช่ไหมเนี่ย
ได้อยู่
ไหวครับไหวไหว
เฮ้ย
โอเค
ค่อยๆไปทีละคนนะ
ฮึบ
โอ้ยโอ้ยฮึบ
คุณหัวเขียวรีบไปเลยครับ
ได้อยู่
เฮ้ยคุณไหวป่ะเนี่ย
เออ
ผมไหวครับผม
ไหวครับไหวครับ
อึ๊บ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยคุณใจเย็นนะครับคุณใจเย็นครับคุณใจเย็นครับ
เกือบแล้ว การหายใจเขาลึกๆหายใจเขาลึกๆฮะอ่ะได้อยู่
กว่าจะถึง เออ
คุณตามมาคุณ
เฮ้ย
โอเคตามไปเร็ว
ฮึบ
ตามมาเร็วตามมาเร็ว
โอเค
ชึบ ชึบ
โอ้ย
ชึบ
หัวชน
ชึบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณ
โอ้ยโอ้ย
ไปยาวเลยเหรอ
ชนผมชนผม
ตรงนี้ระวังระวังหน่อยนะชันมากเลยอ่ะ
ฮึบโอเคยา
เออ
เฮ้ย
ฮึบ
เฮ้ยคุณผมกลัวตกมากเลยอ่ะ
ฮึบ
ไม่ต้องกลัวครับ
ตรงนี้
กลัวแต่ว่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหวานมาเร็วใกล้ถึงแล้วมาเร็วหวาน
แหละเอาไงอะ เขาจะทำได้เหรอ
ทำได้แค่นี้เองประตูข้างหน้าเอง
ฮึบอ่ะ
นี่แน่ปิดประตู
จ้าถ้าเขาตายจริงทำไงเนี่ยมันไม่ใช่ของเล่นนะ
เออคุณรีบไปนะครับคุณอย่าเล่นครับอย่าเล่นครับคุณอย่าเล่นคุณอย่าเล่น
โอเคคุณมา
เฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
แล้วคนหัวเขียวอ่ะ
เออนั่นสินะผมไม่รู้ว่า
เออว่ะ เอาคุณ
อ๋ออ๋อนี่ไง
เออ เออ
เฮ้ย
เกือบไม่รอดละ
โอ้ยก็นึกว่าตกลงไปแล้วเชียว
ผมเออใช่คุณ
เออ
อันนี้ด่านอะไรอ่ะ
โอเคอันนี้ เหมือน The Back Room เลยอ่ะ
เออ ใช่คุณเหมือนแบ็ครูมมาก
เขาวงกตหรือเปล่าเนี่ย
มันจะมีสัตว์ประหลาดหรือเปล่า
ไม่เอาอย่าพูดอย่างนั้นด
อย่าพูดอย่างนั้นส
ิ
โอิเคนั้นเราควรจะ
โอ๊ย อ๋อ
ไปด้วยกันนะเพื่อไม่ให้เราหลงทาง
เดี๋ยวผมขอลองสำรวจก่อนนะครับผม
เฮ้ย
เอ้ยอะไร
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไร
อะไรอ่ะ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้
โอ๊ย
ว
เอ้
ไม่อยู่แล้วโอ้ยตัน
ย
เฮ้ยเร็ว
ตันตันเลย
ด้วยรอด้วย
ไปทางไหนไปทางไหนไปทางไห้น
ไม่อยู่แล ว
ไปตรงไหน
คุณ
รอด้วยรอด้วย
เฮ้ย
ไปตรงไหน
มันตามมาหรือเปล่ามันตามมาหรือเปล่า
ไม่รู้
มันตามมาหรือเปล่า
แต่มันข้างมันข้าง
เอ้ยเอ้ย
ว้าย
มัน
รอ
โอ้อยู่ไหนเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่ง
รอด้วยรอด้วย
วิ่ง เฮ้ย
โอ้ไปด้วยมันมีกี่ตัวเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นวันใจเย็นวันใจเย็น
โอ้ยไอ้
เออเออเงียบไว้เงียบไว้ก่อนเงียบไว้ก่อนเงียบไว้ก่อน
ตกแล้วเชียว
เกมนี้เกมอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เกมอะไร
เงียบๆไว้นะ
โอเค
ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
โอเค
เฮ้ย
เออ
เอ้ย
ค่อยๆเดินนะทุกคน
นี่มันด่านยิงธนูไม่หยุดเลยอะ
มันมีธนูออกมา
ผมว่าด่านนี้เราต้องรีบนะ
ต้องรีบเหรอ
โอเค
นั่นคุณ
รีบอ่ะ
เอ้ย
เฮ
เฮ้ยเฮ้ย
้ย
เอ้ยเอ้ยผมหัวเราะมากฮึบ
รีบตามมาเร็วตามมาเร็ว
ฮึบ ฮึบ ฮึบเอ้ยคุณได้ได้
เฮียเฮียเฮ้ยเฮ้ย
อ่ะ อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
หวานใจเย็นหวานใจเย็น
อ่ะ โอเคเขาค่อยๆไปกระดึบกระดึบไปได้ไหม
ใช่ค่อยๆไปหวาน
ฮึบโอเคเอ้ย
หวานระวังธนูนะ
มาเร็วมาเร็ว
โอเค อ่ะอ่ะ
นั่นแหละหวานนิดเดียวแล้ว
โอเคเอ้ยเอ้ย
หวานนิดเดียวนิดเดียว
ฮึบได้แล้ว
โอเคโอเคไปด่าน
ยากมากเลย
อื่นกันดีกว่าทุกคน
โอเค
ไปกันไปกัน
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ทำไมต้องเป็นแนวนี้อีกแล้ว
เออ มันคืออะไรอ่ะ
เหมือนจะเป็นปลากลัวเหมือนกันนะ
ด่านนี้น่ะ พวกเจ้าต้องเลือกบล็อกให้ถูกยังไงล่ะ ถ้าเกิดเลือกผิดแล้วก็ตกตายศพไม่สวยแน่
ศพไม่สวย
เออ
ก็เหมือนมันจะมีอันนึงจริงอันนึงปลอมใช่ไหม
คือผม คนแรกของทุกรอบเลยอ่ะผมอยากให้พวกคุณไปบ้างครับพวกคุณสองคน
แล้วก็คนสองทุกรอบเลยอ่ะ
เออ ใครจะไปกันดีอ่ะ
พวกคุณต้องเป่ายิงฉุบกันแล้วแหละ
เออเดี๋ยวพวกผมไปเลยก็ได้ครับผมเดี๋ยวผมไปก็ได้
เออ ได้ได้
โอเคค่ะ
ผมพร้อมไหมสามสองหนึ่งปึ๊บ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ
ปึ๊บโอ้
ตามเลย
โอ้
ย
ย
โอ๊ย คุ
หวานเขาโดนเสียบก็โดนเสียบสดๆแต่หวาน
ตายเลย เขาโดนโอ้ my god เอาละโอเคอย่างน้อยเราก็รู้ว่ามันคืออันไหน
คุณไปก่อนได้ไหมพอดีผมทุกรอบเลยอ่ะที่หนึ่งอ่ะคุณ
เออได้ครับได้ครับ
โอเคเราต้อง save ชีวิตพวกเราไว้
ฮึบ
เฮ้ย น่ากลัวน่ากลัว
ฮึบ เออฮึบ เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋ออันนั้นหวาน
ถูก โอเค
ปึ๊บ
หนึ่งซ้ายซ้ายแล้วก็
ตามมาครับตามมา
โอเค
อันสุดท้าย
เออผมคิดว่ามันน่าจะทำหลอกนะน่าจะไปทางนี้แหละฮึบ
เฮ้ย
เอา
เออ
เอ้า
โอ้ไม่หวานเขาลื่น
โดนเสียบเหมือนกัน
หวานต้องใจเย็นนะปึ๊บ
คุณไม่ใจเย็นทุกรอบนั่นแหละ
หวานคือบล็อกนี้มันลื่นมาก
ครับ
ใจเย็นใจเย็น ลื่นมากหวานปึ๊บ
ครับ
เฮ้ย RP นะเพื่อนๆ
โอ้ย
หวานอย่ากลับไปดูหวานมันเป็นภาพที่น่ากลัวเกินไป
ขอบคุณพวกนายสองคนนะ โอเค เขาสัญญาว่าถ้าเราออกไปได้เขาจะทำงานศพให้สองคนนั้น
หวานแล้วคือถ้าเราออกไปคือตำรวจจะเชื่อเรื่องพวกเราเปล่าก็ไม่รู้หวาน
นั่นดิโอ้ยตายเหอะโอเคอันนี้เฮ้ยอะไรอีกแล้วเนี่ย
ด่านนี้คืออะไรอ่ะ
ด่านนี้นะพวกเจ้าต้องไปหากุญแจใต้น้ำยังไงล่ะ น้ำมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ รีบๆหาเข้าแล้วกันล่ะ
หวานกุญแจใต้น้ำเพื่อไปเปิดประตูตรงนั้นไงว่ายน้ำเป็นใช่ไหมหวาน
เป็น
ไปเลยหวานน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหวาน โอ้ย มืดมากมืดมากมองไม่เห็นเลย ปุ๊บปุ๊บลง ปุ๊บ โอ้ หวานเจอยัง
ยังไม่เจอเลย
หวานเจอแล้วหวานหวาน เจอแล้วหวานหวานเจอแล้วหวานเร็วๆนะนักการตัวหวานเฮ้ย
โอเคกัน ไปเร็วไปเร็ว
เร็ว
ฮึบอ้าย
เฮ้ยไอ้หวาน
โอ้ยมันมืดไปหมดเลยโอ้ย
เฮ้ย หวานเหมือนต้องหาทางไปต่อหวาน
การ อันนี้คือที่ไหนเนี่ย
เฮ้ย
เขาเดินไปด้วย
เร็วหวานเหมือนจะเป็นลานจอดรถนะหวานมืดมาก
ว่า น่าจะงั้นแต่ว่ามีบันไดขึ้นกับบันไดลงอ่ะ
ใช่เราอาจจะต้องลงไปนะในความคิดของเขาอะ
กลัว
ก็กลัวมันมองอะไรไม่เห็นเลย
มองเลย กลัวจริงนะเนี่ย
อยู่ใกล้ๆกันไว้นะว้ายวิ่งหนีแล้วหวานวิ่งหนีแล้ววิ่งหนีแล้ว
การเรื่องตลกไหมเนี่ยสถานการณ์เราคือความเป็นความตายเลยนะ เพื่อนเมื่อกี้ก็ตายจริงยังจะมาเล่นอีก
โอเคหวานลงมาอีกชั้นหนึ่ง
โอเค
โอเคเฮ้ย เฮ้ยหวาน
อะไร
เจ้าเก่งมากนะที่นี่ได้ แต่ว่าเจ้านะ กล้าพอที่จะสูญเสียคนรักของเจ้าหรือเปล่านะ
สูญเสียคนรักเหรอ
หมายถึงอะไรเนี่ย
นี่มันเกมอะไรของแกกันเนี่ยมันเป็นเกมที่ไม่สมเหตุสมผลกันเลยพิสูจน์ความกล้าบ้าบออะไรกัน
กล้าไปแล้วได้อะไรอ่ะมันคือแกต้องการอะไรกันแน่เนี่ย
ก็ทดสอบความกล้าไง
เพื่ออะไรล่ะ
เพื่อทำวิจัย
แล้วคือแกถามฉันว่าอะไรนะ
เจ้ากล้าพอที่จะสูญเสียความรักไหมล่ะ
หวาน
หมายถึงอะไรอ่ะการแปลว่าอะไรอ่ะการแกเดินการอะไรแ
เชิญเลย
หวานก็มีอะไรจะบอก
นี่ แกต้องฆ่าเขาแล้วจริงๆใช่ไหม
ไม่เป็นไรเขายอมสูญเสียความกล้าก็ได้
การ